สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า วันนี้ก็จะมาทำผัดเปรี้ยวหวานเนาะ เมนูประจำบ้าน เพราะว่าฝรั่งชอบมากเลย ผัดเปรี้ยวหวานนี่เนาะ ก็นี่ก็จะต้มไอ้แครอทก่อน เพราะมันนิ่มเนาะ เพราะแครอทมันเป็นผักเนื้อแข็ง เราก็จะต้มก่อน ก่อนจะต้มเราก็ พอต้มน้ำเดือดเราก็เอาเกลือลงไปจักหน่อยก่อน เอาเกลือลงไปพอได้จักครึ่งช้อนชานี่แหละ ทีนี้เราก็รอให้น้ำมันเดือดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เราก็คิดว่า เราก็ลองดูว่าผักมันนั่นสุกหรือยังเนาะ เราก็ต้มมันจนสุกเด้อแครอทนี่ เพราะว่าเนื้อมันแข็งมาก ก็ถือว่าต้มเลยเนาะ ถ้าลวกมันก็จะแป๊บเดียว แต่นี่ถือว่าต้มให้มันสุกเลย ถ้าลวกมันก็จะยังแข็งอยู่ จะมีแครอทเนี่ยที่ใส่ คือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เนาะ ผัดเปรี้ยวหวาน เราก็เลือกเอาผักที่เราชอบเลยใส่ไปเลยผัก นี่ก็เตรียมน้ำเย็นๆ เอาไว้ เดี๋ยวตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็น นี่ก็หั่นค่อนข้างจะหนาหน่อย ก็เลยต้องต้มนานหน่อยหนึ่งเนาะ พอกะเทินน่ะ อะไรก็พอกะเทินหมดเลย แล้วก็ล้างกระทะต่อ ยังไม่ได้ไปซื้อกระทะใหม่เลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ลองไปชะเง้อดูแล้ว โอ้ ราคาไม่ธรรมดาเลยเด้อ อันกระทะนี่วะ นานแล้วไม่ได้ซื้อ นี่คือน้ำมัน เอาน้ำมันใส่ไป แต่ไม่มีกระเทียมเด้อ ไปดูกระเทียม อ้าว กระเทียมอันลีบหมดเลยว่ะ กระเทียมเป็นไอ้เสื่อมหมดเลย เลยไม่ได้ใส่กระเทียมเด้องวดนี้ ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ทันมันก็เสียเนาะ มันไม่เน่าหรอก แต่มันก็คือหมายถึงว่ามันฝ่อหมดเลย ก็ยังจะเอาไอ้แครอทลงก่อนอยู่เนาะ พอผัดหมูสุกแล้วก็ เพราะยังไม่มั่นใจว่ามันสุกนิ่มหรือยังว่างั้นเนาะ ไม่มั่นใจอะไรเลยแหละ ทำกับข้าวนี่ ดู ก็เราก็จะเอาผักที่มันเนื้อแข็งกว่านี่ลงก่อนนะ อันนี้เป็นไอ้พริกหวานกับหอมหัวใหญ่ เอาลงไปผัดเลย มะเขือเทศ แล้วก็แตงกวา แต่ก็แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรเนาะ พูดถึงใครชอบผักอันไหนก็ใส่ลงไปเถอะ ผัดเปรี้ยวหวาน ก็น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายอะไรก็ได้ เราก็ใส่ไปเถอะที่เราสะดวก แต่อันนี้จะใช้น้ำตาลทรายแดงประจำ น้ำตาลทรายขาวก็มีเลยเต็มกระปุกเลย ไม่ใช้เลย แล้วก็ผงปรุงรสจักช้อนชาหนึ่ง มะขามเปียก เดี๋ยวเราก็มาปรุงเอา แล้วก็ชิมดูว่าเราชอบขนาดไหน ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ปรุงๆ แล้วก็ชิมดูเอาเนาะว่าเราจะชอบแบบไหน หมูเราก็หมักก่อนเด้อ จริงๆ ก็หมัก ไม่ได้บอกตอนหมัก หมักก็ใส่รสดีไปจักหน่อย ใส่น้ำตาลทรายไปจักนั่น แค่นั้นแหละ น้ำมันหอยก็ไม่ได้ใส่หรอกตอนหมัก ใส่แต่รสดีกับน้ำตาลทรายหมัก ก็อร่อยจนหรอก ยอเจ้าของก็เป็นเนาะ ยอเจ้าของว่าทำอร่อย โอ้ แต่ว่าอันพ่อบ้านชอบมากเลยผัดเปรี้ยวหวานนี่ หั่นผักค่อนข้างที่จะชิ้นเล็กเด้อ ชิม ช้อนนี้ช้อนนั้นใหม่เด้อ ไม่ได้ว่าเอาช้อนนั้นใช้แล้วมาตักเด้อ ปกติก็จะเอาตะหลิวอันตักใส่ช้อน ที่นี่ว่ามันช้อนใหม่ก็เลยเอาใส่ไปเลย เติมน้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง แล้วแต่ว่าจะเติมไม่เติมนะ เราชิมแล้วถ้ามันพอดีเราก็ไม่ต้องเติมอะไรนะ อาจจะเติมซีอิ๊วขาวไปอีกสักหน่อยหนึ่ง อร่อยอยู่เด้อ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมจานมารอแล้ว แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ว่าจะชอบแบบไหน มันไม่มีสูตรสำเร็จเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันตลอด สีสันสวยงามอยู่เด้อนี่ สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อจ้ะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะจ้ะ บ๊ายบายจ้า